สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้จะมาอัปเดตแอปแอปหนึ่งให้นะคะ ที่เพิ่งลงไปเมื่อวานนี้ ใครอยากรู้ว่าเป็นแอปไหน ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แอปนี้เป็น แอปทำแบบสอบถาม อย่างที่บอกว่าเพิ่ง ลงไปเมื่อวาน เพิ่งแนะนำไปเมื่อวาน หลายคนมีปัญหากับแอปนี้ นี่เพิ่งลงไปเมื่อวานนี้เอง รอ OTP ไม่มาบ้างละ รอมาเป็นชาติแล้วมันก็ไม่ส่งมาบ้างละ แต่ตอนนี้แอปนี้ มีปัญหาหนักกว่า OTP อีกนะคะ ปัญหาอะไร เดี๋ยวพี่หาแป๊บ <laughs> หาไม่เจอ ปัญหาที่พูดถึงของแอปนี้ก็คือ ณ ตอนนี้นะ การแลกของรางวัลของแอปนี้ ไม่มี True Money Wallet เนี่ย Wallet หายไปไหน 50 บาทก็ไม่มี 100 บาทก็ไม่มี มันเหลือแต่ของรางวัลอะไรก็ไม่รู้ที่เราหลายๆคนไม่อยากได้ ไม่ว่าจะเป็น ของแก๊ปตรงเนี้ยแน่นอนเราหลายคนไม่น่าจะใช้ แล้วก็แกร็บฟู้ดก็ไม่น่าจะใช้ ดันกินโดนัทบางคนถ้าอยู่ในเมืองหน่อยก็อาจจำเป็นจะต้องใช้ก็อาจจะชอบก็ได้ หรือ คูปองของ Starbucks ใครที่เข้า Starbucks บ่อยๆ ไปซื้อกาแฟบ่อยๆ ก็อาจจำเป็นจะต้องใช้ หรือส่วนลดของ พิซซ่า gift voucher ของพิซซ่า gift voucher ของเซ็นทรัลหรือแม้แต่ส่วนลดของ Lazada เอง หรือของรางวัลอย่างอื่นก็มีบาร์บีคิวพลาซ่าอย่างเงี้ยมี แต่ เติมเงินมือถือไม่มี อะไรนะเมื่อกี้ True Money Wallet ไม่มี วะ วันเดียว เต็มที่ก็คือ1อาทิตย์ เอาออกหมดเลยของรางวัลที่หลายๆคนคิดว่าถ้าอันนี้ไม่ได้ก็อันนี้ละกัน ก็ <laughs> พี่เสียใจ พี่ขอโทษ ที่เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น อันนี้พี่ไม่รู้จริงๆ ขออภัย อันนี้พูดตามตรงนะคะว่า พี่ขออภัยนะ พี่ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นแบบนี้ ก็ วันนี้คลิปนี้ไม่ลงลิงก์ให้นะ เพราะว่า พี่เข้าใจว่าเราหลายๆคนน่าจะไม่ชอบของรางวัลอย่างนี้ แต่ถ้าใครชอบของรางวัลแบบนี้ก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านู้นได้ เดี๋ยวคลิปก่อนหน้านู้นเดี๋ยว คำอธิบายเดี๋ยว พี่ไปแก้ไขให้ละกันนะ ส่วนการแลกของรางวัลก็ ที่แรกอ่ะวันนี้ว่าจะแลกเป็นเข้า True Money Wallet ให้ดู แต่ว่าในเมื่อ Wallet มันไม่มีก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นมาแจ้งว่าไม่มี Wallet แล้ว ไม่มีการเติมเงินเข้ามือถือแล้ว ไม่ ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ อันนี้กราบขออภัยอีกรอบหนึ่งที่เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น พี่ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ขออภัยอีกรอบหนึ่งนะ ใครที่ไม่ซีเรียสก็ปล่อยผ่านไปได้ แต่ถ้าใครซีเรียสพี่ก็ขออภัยละกันนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการมาอัปเดต การมาแจ้งข่าวการแลกของรางวัลของ แชร์บารีใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ